โชว์ตึงหน่อยครับเดี๋ยวจัดไปเลยตาแรกอ่ะ ขอแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะตาแรกอ่ะ มีคนลงมีคนลงมาคนเดียววะเฮียผมขอมีปืนขอลงไปมีปืนและกูลงหนามมวยกูไม่ค่อยจะมีปืนหรอกนะแต่กูชอบลงมาก <laughs> หัวแบะดิครับ
ยิ้มหวานหวานให้ดูหน่อยเยอะยะ
คนดันมันก็ได้มันเสมอแล้วครับผมไม่ได้มันหรอกได้ตายนี่แหละ
แล้วปืนกูมาอุ๊ยมาแน่แม่จ๋าหวนยิบ
ปาป่วยส่งดาวเจ็ดสิบห้าล้านดอวงอ
แก๊กระเบิดเหรอไอ้สัตว์ ว้าวเด้ อุ้ย กูเอาเด้ดันเด้เท่ากับล็อบบี้ <laughs> เจอพี่วอนี่สวัสดีครับจ่าเอ้าเจอพี่วอเหรอไหนอะ ใช่เหรอ เจอพี่วอ เอาเมื่อกี้พี่วอเหรอที่ยิงผมอะ พี่วอนะเอาดี เอาพี่วอเหรอ เอาเหรอ เมื่อกี้พี่วอเหรอ โอ๊ย เอาเหรอ กูพลาด
มัมโมเจอร์ส่งดาวห้าสิบล้านดอวงอ
เอ้า ที่ข้าจ๋าเอาพี่วอเหรอโอ้โหกูโดนแน่กูโดนโอ้โหกูดัน โอ้โหไอ้เหี้ยพี่วอเหรอโอ้โหไม่รู้ กูเลยดันเลยละกัน เอ๊ะ ใช่เหรอไอ้เหี้ยกูโดนพี่วอยิงเหรอวะเนี่ย โอ้ยกูโดนแน่ว่ะกูโดนรับกูเตรียมรับสายโทรศัพท์เลยกูชัวร์เลย กูโดนแน่ <laughs> ใช่เหรอโอ้โหต้องรู้เป็นพี่วอกูไม่ดันละ แล้วกูดันด้วยความมั่นใจไหนดูดิ เฮ้ยกูพลาด
Welcome to P U B G Mobile.
หัวแบะดิครับ
ยิ้มหวานหวานให้ดูหน่อยเยอะยะ
คนดันมันก็ได้มันเสมอแล้วครับผมไม่ได้มันเราได้ตาย ไม่ใช่แนวมาโฮโลนะแต่ถ้าไฮโลได้อยู่เนี่ย
เขาบอกว่าคนมันได้ตาย วิ
ชอบเลยไฮโลอ่ะ <laughs> ต่ำสูงอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราขออ่านคอมเมนต์
สวัสดีพี่แวะพี่พี่วอจ้าวอจ้าพิมพ์ผิดหรือเปล่า คนนี้อะไรชื่อแวะมั้ง ชื่อเต็มอะไรอูแวะเงี้ย
เอ๊ะ คนดันคนดันได้มันเสมอไม่ได้มันนะครับได้ตายเขาว่า
เก็บของมาซะแน่นเลยป่ะ
เอ้ย โอ้โหเอ้
แล้วมันยิงอะไรสามท่าป่ะ
ยไอ้เหี้ยพี่วอลเหรอวะแม่งกูไม่น่าดันเลย
มันคนหรือบอทวะเนี่ย อ่ะ ESSO เหรอโอ้ยชิบอ้าวขอโทรแป๊บนึงก่อน
เหี้ยตัดสายทิ้งเลยไอ้เหี้ย โอ้โห กูพลาดไม่กูพลาด ตัดสายทิ้งเลยไอ้เหี้ยพี่วอพี่วอโทรหากู ไอ้เหี้ยโอ้โหพลาดด้วยใจโดนใครยิงไอ้เหี้ยโดนพี่วอยิง เอาละ ไอ้เหี้ยกูพลาด โอ้โหกูโดนแน่แหละกูโดน ดันเหรอ
ให้ดูหน่อยเยอะยะ
ไม่รับโทรศัพท์หรอ ไม่รับโทรศัพท์หรอ กูบอกให้รับไง
ไอ้เหี้ยกูพลาด โอ้โหกูโดนแน่แหละกูโดน ดัน
ไม่รับโทรศัพท์หน่อยหรอฮะกูถามจริงๆ
ไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นพี่วอ
ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่
ไม่รับโทรศัพท์หน่อยหรอน้อง
ไม่
ได้ข่าวตอนแรกพี่ก็ไม่รู้นะไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มันแบบเหมือนเชิงเหมือนเก่งแต่ก็ไม่เท่าไหร่ เห็นมันเปิดกูแล้วมันเห็นกูเจ็บใช่ไหมมันก็วิ่งใส่หรอ มึงประมาทง่วงงึมเกินไปแล้ว กูไม่ทำให้มึงง่วงหรอกกูทำให้มึงหลับไปเลย ESSO ฮะ
พลาดผมพลาดผมพลาดผมไม่รู้
ESSO หนามมวยนะต่อไปเนี้ย ESSO หนามมวยไม่ได้วอตึกแดงแล้วนะ มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นน้องมันคือสนามมวยเขาให้นักมวยเขาลงชกน้องเข้าใจปะมันไม่ใช่สนามเด็กเล่นที่น้องมาวิ่งเล่นตรงนี้
ผมพลาดพี่ผมพลาดครับ
เออ
พลาดเอง
ต่อไปนี้โซ่หนามมวยนะครับ อืม คราวนี้แหละน้องชายจุ๊บจุ๊บรักเหมือนเดิมจุ๊บจุ๊บ Happy birthday นะ
โอ้ยขอบคุณครับ
นี่แหละ นี่แหละครับของขวัญวันเกิดสำหรับพี่ อืม for you ครับน้อง
ได้ครับพี่ได้
ก่อนไปกินชา
อื
ครับ
บูแวะมาส่งก่อน
ม อืมจัดให้ดิ ESSO เหรอกูก็ไม่รู้ว่าใครก็เชิงมันทำมันทรงนะทรงได้ไง เจอกูซัดซะอืมกูมันกูมันมันมานานแล้ว
ได้ครับพี่ได้ครับ ไม่เลยจะเถียงครับ รู้ทำไม่ถึงการ เฮ้ยเอ้ยเว้ยกูพลาด ยับ เนี่ยโอ้โหว่ะ
ขอโทษเลย นี่กูล้อกูล้อมา ไอ้มัมมี่เหลืองเหรอไอ้มัมมี่เหลืองเหรอ อ่าทำยังไงถึงได้เล่นกับพี่วอคะเอ่อตามธรรมเนียมนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องให้พี่หอมแก้มหนึ่งทีครับถึงจะได้เล่นกับพี่นะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอบคุณครับขอบคุณคุณสองเก้าสิบเก้าดาวนะวอเปิดเฉพาะวันเอ่อ วันเสาร์นะครับที่เปิดให้เล่นนะ วันธรรมดาวันเล่นคนเดียวเด้อ ขอบคุณคุณณัฐการครับผมเจ็ดสิบห้าดาวขอบคุณครับขอบคุณอนาคตไม่รู้ยี่สิบดาวขอบคุณครับ
ทำยังไงถึงได้เล่นกับพี่วอคะ
ก่อนไปกินชาบูแวะมาส่งก่อนเอาสมือดึกเลยแม่ขอบคุณคุณบุญทวีครับผมเจ็ดสิบห้าดาวขอบคุณครับขอบคุณมาสเตอร์เจ็ดสิบห้าดาวขอบคุณครับผม ขอบคุณไฮคิมเจ็ดสิบห้าดาวครับ โอ้เฮียมันมาแล้ว ชิบหายแล้วมัวแต่คุย รอกันติมันมันไม่น่ามันน่าจะไม่ โอ้โห โอ้ my god โอมาขนาดนี้กูยอมก็ได้ครับผม โอ้โห สามก็บอกจ่อมาที่ผมเลยครับเต็มเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ ถ้ามาขนาดนี้แล้วก็ยอมจ้าเอาชีวิตผมไปเลย
อ่า
เอาชีวิตผมไปเลยครับผมเดินมาขนาดนี้